สอง กปิตถะพละทยกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระกปิตถะพละทยกะเถระ พระกปิตถะพละทยกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า เจ็ด ข้าพเจ้าได้ถวายผลมะขวิดแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระชวีวันดังทองคำ ผู้สมควรรับเครื่องบูชา ซึ่งกำลังเสด็จดำเนินไปตามถนน แปด ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายผลไม้ไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายผลไม้ เก้า กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้ว อยู่อย่างอิสระ สิบ การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้าเป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว สิบเอ็ด คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ได้ทราบว่าท่านพระกปิตถะพละทยกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ กปิตถะพละทยกะเถราประธานที่สองจบ